น้องอุ๋งอิ๋งมาถึงแล้วครับพี่น้อง มาถึงแล้วฟัวยูทูบเบอร์อยู่รถประมาณ 2-3 ช่องนะครับ น้องมาถึงแล้ว บ่ไกลบ้านน้องครับ มื้อนี้บ่ไกล บ่ไกล ใกล้ๆ นะครับ ศรีสะเกษ เดี๋ยวรอน้องลงรถก่อนนะครับ โอ้ย เข้ามาฮอดหลังฮ้านแล้วพี่น้อง กำลังถ่ายโปสเตอร์อยู่
บอส ลองซิมมึงเด้อบอส
แม่นกล้องข่อยมัวคือว่าจั่งใด มันสะท้อนแสง
พี่โจมาไลฟ์แล้วโอนเข้าบัญชีช่อให้แม่หน่อยให้ใครบอก
สะท้อนแสง
ให้แม่หน่อยอะไรก็ได้ เดี๋ยวเอาเงินสดให้
โอ้ มันสะท้อนแสง
เอา ว่าจังไดก่อนครับ ว่าจังไดก่อน
ครับ เอฟซีหางแง่ 200
เออ
ครับ โอ้ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ ให้ไปหาอะไรนะ หาแง่บ่
เออ เอฟซีหาแง่ บ้านคิวกับมาบ่เนี่ย เอฟซีหาแง่กับมาบ่เนี่ย โอ้ เดี๋ยวนะ โอเคครับ โอเค
บ้านฮักหลายคือหลาฮักบ่ส่งงานฮัก
Yes.
เดี๋ยวพูดบอกไอ้พ่อเอก เดี๋ยวพูดบอกให้ทุกคนเลยว่า
บักหลา อยากบักหลานำเขาคัก
นะ เอา จังบ่
ใจมันมีหอนมาไล่หา
อันนี้เขาอยู่ไสนี่ยังนี่บ้าน
บ้านเนาะ
คือได้ยินว่ามื้อนี้พ่อเอกสิใส่ชุดหมอลำ แม่นอยู่บ่พ่อ แม่นอยู่บ่พ่อ
ที่ได้บริการกาแฟอยู่อุ้ยไปเอาน้ำบกเผาน้ำ
คือได้ยินว่าสิใส่ชุดหมอลำ มื้อนี้บ่ ไม่
ลองเบิ่งสิเป็นหน้าตาสิเป็นจังได
ไม่ ช่วงใด
ช่วงพอกันใช้
ช่วงพ่อการใช้โอ้ยเลิศได้เลย
4 5 6 60,000
ป๊าดมื้อนี้ป๊าด
200
คนละ200ฉลอง
เพื่อไว้นะยันบ่พอนะคิดว่า
3 ล้านวิว
ป๊าดฉลอง3 ล้านสิแจกอันขวัญถุงให้สมาชิกในวงบ่ครับ ผู้ละ200ป๊าดขอบคุณครับ ฉลองหนึ่งวัน ฉลอง
อันนี้พ่อโจได้พ่อหน่อย200
ฉลอง3 ล้านวิว ตอนนี้3 ล้าน 3แล้วนะครับ
200พ่อโจก็ได้200
พ่อโจอีกสามพ่อโจอีกสามพ่อโจอีกสาม
สามยัง
พ่อโจอีก300
300
อีก200
เจอกันคลิปต่อไปกับแกนหน้าที่แหละค่ะพี่น้องค่ะ
ขึ้นว่าดอกว่า
ก็มารับ
อะไรเนี่ย
ในไวไฟอีกแล้วนะว่า
แต่ว่ามื้อนี้สิมาจอบพ่อเอกสิใส่ชุดล่ำ
ปาดคืออย่างนี้เด้อ มันอยู่ในโดนค่ะเจ้าก็ต้อง เหมือน สองกันพากันง่วงนอนเด้อเดียดว่าสั่น ที่นอนกันดีดอยู่ว่าสั่นหัวอยู่หมดคืนหมดหมด
จะเขาสิเว้าหยังเว้าโลดเด้อ
เนี่ยไม่ใช่ล่ะ
เออ
เพื่อล่ะ
เซอร์ไพรส์แน่นอนครับวันนี้เตรียมตัว
เออนี่อันนี้ไปก่อน
เอาก็ได้ถอดเกิบอันนี้ แต่ว่าขั้นอยู่
อะไรนะลูก
ฝรั่ง ฝรั่ง
สวัสดีครับ
เออ
อันนี้อิหยังแม่
มือแหวกผ้าม่าน
อันนี้ของฟรีครับ อันนี้ซอง
เฮ็ดบุญนะจ้าพี่น้อง
ฟรี
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี
เฮ็ดบุญครับ
เพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการเปรียญทอดถวายณ วัดจันทิการาม
ป๊าด
บ้านหนองตับเต่า
ตำบล
ตำบลอ่านบ่เห็นจ้า
ตำบลป่าปอ
ป่าปอ
ป้าปอตำบลป่าปออำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นวันที่
อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น ขอนแก่น
23 24
ขอนแก่น
วันนี้ขึ้นฉากใช่ไหมวันนี้ โอเค จะได้ไปเอาลังหางปลา
อิหยัง แม่น้อยก็ใส่ชุดเพชรบ่มื้อนี้
มาครับทีมผู้อยู่เบื้องหลังครับประดับปนอน
บ่
ฉากจอประดับพี่มอสสวัสดีครับพี่เบนซ์สวัสดีครับ
บ่เห็นดอกเลขมันเห็นแต่
มันบ่แม่นต้นไม้ได้นี่
บ่เห็นดอกเลขแม่ เห็นแต่ซิกแพ็ก
มันบ่แม่นต้นไม้ได้นี่
ขอนแก่นจอยลงบ่
บ่ล่ะ
หารูปแต่ท้องคน
ฮะ
กวนกันดีดีดอก
แม่นหยัง โอ้ ป๊าด
เขามีมาหลอกมาไล่ เขามาถามท่าแม่แล้วมาเห็นมาไล่
ไอ้ผู้บ่าวบ่
จ้ากันยังมา
ผู้บ่าวบ่ ผู้บ่าวบ่
โอ้ ฮะ
ยอดทำมาสิเอาหยัง
ต้องยอมเด้อแม่ ต้องยอมเด้อ
แม่เฮาเอาหยังเฮา
ซุมื้อนี้มีผู้บ่าวมาเก็บของช่วยยามมื้อเช้า เออ เพราะว่าลากเขามา
ว้าย ลากเขามากิน
<laughs> ลากเขามาเก็บช่วย <laughs> อ้าว เอื้อยแก้มตอนนี้ พี่น้องจื่อเลาได้บ่
โอ๊ย อุ้ยแรงอยู่นะ
<laughs> อันนี้เจ๊บีนะครับ อันนี้เจ๊บีนะครับ จื่อได้บ่พี่น้อง จื่อเลาได้บ่ <laughs> อย่าว่าสิต่อแถวคือกันเถาะ
เอาได้ทุกคนเนาะ
ต่อแถวได้อยู่เดะเนาะ มีช้างจัก10คนแหน่เนาะ ช้างเอ๊ยช้าง <laughs> ช้างนำอยู่ไสก็มาเด้อช้าง <laughs> วันนี้นะครับ ฉลอง3 ล้านวิวนะครับ แม่หน่อย น้องหญิง แล้วก็พ่อเอกนะครับ แจกขวัญถุงคนละ200 บาทนะครับ นี่ครับ นี่ครับ วันนี้แจกขวัญถุงคนละ200 บาทนี่ครับ
กูสิเดียดเสียง
<laughs> แล้วก็บัสโจอีก300 บาทนะครับ คิดว่านะ <laughs>
แต่ว่าได้ก็ดีเด้อนะ
อาจจะมาได้ก็ได้ก็ดีแล้วครับพ่อโจนะฮะคิดว่านะฮะ จะสร้างเนาะเอาพี่น้องฝากกันที่กูปิดครับมือว่านแล้วก็มือนี้แล้วก็มืออื่นครับพี่น้องเบื้องย้อนหลังกันได้ครับพี่น้องครับบัตร 270 บาทนะครับหรือจะดูวันนี้วันเดียวนะครับ119 บาทนะครับมี พี่อาจารย์ดอกอ้อทุ่งทองนะครับวันนี้นะครับแกมมี่โกลนะครับพออย่างนี้ในกลุ่มปิดครับเปิดพอกันในกลุ่มปิดครับพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าครับถ่ายคลิปใหม่ก่อน